คลิปนี้เรามาเปิดเผยอาชีพของบังแจ็คที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่ที่อเมริกา ผมมิสเตอร์โตวิเคราะห์วิจารณ์กระแสสังคมในตอนนี้จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมนั่งดูรายการถกไม่เถียงเนี่ยผมแกะตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวจะเอามาถอดให้ฟังทีละประเด็นประเด็นแต่ผมจะไม่ได้ทำในเป็นคลิปเดียวทั้งหมดนะเพราะมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันยาวมาก ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าการที่ คดีทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเรื่องราวของแตงโมเนี่ย keyword สำคัญคือมือถือมันอยู่ที่บังแจ็คแล้วบังแจ็คเองเนี่ยอยู่ที่อเมริกา เขาไม่มีทางที่จะมาไทยแน่นอนเพราะว่าอาจจะมีคดีนู่นนี่นั่นหลายอย่างอยู่ที่ไทยก็เลยอาจจะต้องเดินทางไป ก็จะบอกว่าอาจารย์หมอธวัชชัยเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปแต่ระหว่างเดินทางไปอาจจะไม่ได้แจ้งให้เป็นข่าวนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นข่าวอยู่ดีว่าพี่หมอธวัชชัยเดินทางไปที่ชิคาโกเพื่อจะไปรับมือถือแต่ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยก็ได้คุยกับบังแจ็คแล้วครับก่อนหน้านั้นก็ทำความรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งไว้เนื้อเชื่อใจกันก็เลยที่จะเดินทางไปเอามือถือกลับมา ระหว่างเดินทางไป ก็ถือว่าเป็นความลับนะครับไม่ได้แจ้งใคร แล้วก็ก่อนไปเนี่ยของอาจารย์เนี่ยก็เหมือนว่าไม่สบายด้วยอาจารย์หมอป่วยได้ให้น้ำเกลือก่อนขึ้นเครื่องเพื่อจะให้ร่างกายมันแบบมันคอมพลีทอะที่จะเดินทางได้ที่จะดูแลตัวเองได้ก็เดินทางไปถึงแล้วบังแจ็คก็ได้มารับที่สนามบินได้ที่ตกลงเอาไว้ก็มารับเสร็จเนี่ยก็ระหว่างทางที่ได้คุยกันน่ะ ที่พี่หมอเห็นก็บอกเขารู้แล้วบังแจ็คเนี่ยอาชีพของเขาคือ ประเด็นที่สำคัญก็คือที่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากคือบังแจ็คเอารถหุ้มเกราะกันกระสุนนะครับมารับ ดูเวอร์ไหมดูอลังการไหม แต่จริงๆเขาไม่ได้เวอร์ครับ บังแจ็คเขามีอาชีพนะครับดูแลศิลปินนักร้องพวกแรปเตอร์โดยการขับรถพวกนี้อาชีพของเขาก็คือขับรถพวกนี้คุ้มครองเอารถพวกสายแรปเปอร์หรือว่าศิลปินต่างๆดังของอเมริกาเนี่ยขึ้นรถหุ้มเกราะไปออกคอนเสิร์ตหรือไปทำอะไรนี่คืออาชีพของเขานะครับเขามีรถหุ้มเกราะที่เอาไว้ดูแลแล้วเขาก็เอารถคันนั้นนะครับมารับพี่หมอ กับมารับพี่หมอไปอย่างที่พักที่แรกพี่หมอจะพักเองที่โรงแรมที่สนามบินแต่ว่าบังแจ็คเขาดูที่พักไว้ให้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการดูแลของบังแจ็คที่ดีบังแจ็คเนี่ยเป็นหนึ่งใน keyword สำคัญมากๆที่มี บทที่มีตอนสำคัญของเขาอยู่ในนี้เยอะมากๆพี่หมอเองมองว่าสิ่งที่บังแจ็คทำเนี่ย มัน พูดง่ายคือเสียสละเวลาเรื่องส่วนตัวแล้วเปิดเผยอาชีพตัวตนแฟนเขากลุ่มคนเครือญาติเขาให้รู้จัก บังแจ็คก็มารับแล้วก็พาไปที่ต่างๆที่พี่หมออยากจะไปแต่ประเด็นนี้ของคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้รู้ว่า พี่หมอได้พบเจอบังแจ็คแล้วอาชีพของบังแจ็คจริงๆแล้วเขามีตัวตนมีอาชีพจริงๆนะครับ เขามีแล้วก็มีรู้สึกว่ามีแฟน ที่เปิดร้านอาหารแต่ร้านอาหารไทยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่วันนี้ที่ผมอยากจะบอกคือบังแจ็คมีตัวตนมีอาชีพชัดเจนไม่ได้เป็นคนล่องลอยแบบไม่มีสาระพูดจาโม้ไปวันๆนี่เป็น คำพูดที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงก็คือบังแจ็ค เป็นเขาเรียกว่าอาชีพของเขาคือขับรถรับศิลปินแล้วก็มีรถหุ้มเกราะที่มันเป็นรถกันกระสุนเนี่ย เอาไว้ดูแลศิลปินดังๆนะครับนี่คือหนึ่งในอาชีพวันนี้ผมจะเอาแค่ประเด็นนี้ก่อน เพราะประเด็นที่ผมจะพูดมันเยอะมากผมบอกเลยให้มีอีก30นาทีก็น่าจะยังพูดไม่หมดเพราะมันเป็น1ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้ในหลายประเด็นผมต้องถอดมาเป็นคำพูดธรรมดาก่อนในรายการอ่ะแล้วเป็นมีประเด็นของอาจารย์โต้งแล้วมีประเด็นของพี่หมออีกหลายประเด็นมากๆนะครับคลิปนี้มาบอกว่าบังแจ็คมีอาชีพอะไรและทำอะไรและเขาน่าไว้ใจได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปหน้า คลิปนี้มิสเตอร์โตสวัสดีครับ สาระสำคัญของประเด็นนี้ที่อาจารย์โต้งได้บอกไว้ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับตอนนี้ ในส่วนของคดีหลักเนี่ย ตอนนี้ มันก็อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่ในชั้นศาลแล้วแต่อันเนี้ยมันเป็นคดีถัดไปซึ่งเราจะมาดูหลักและวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ามันแย้งกันมันถูกต้องไปตามกระบวนการหรือไม่ที่ DSI ทำการสืบสวนต่อเพื่อหาข้อเท็จจริงว่า ในคดี มีความ ผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ เรื่อง DSI ถึงรับเรื่องตรงนี้เข้ามาดูแลต่อแต่จะดูแลในส่วนไหนยังไงตอนนี้กำลังค้นหาความจริงว่าในรูปคดีมันมีการช่วยเหลือ พยานหลักฐานทำให้ ผู้ในจำเลยเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้รับโทษ อย่างถูกต้อง DSI ก็เลยต้องมาดำเนินคดีต่อเพราะว่าพยานหลักฐานต่างๆที่พี่อัจฉริยะเอามาให้เนี่ยมันมีความไม่สอดคล้องในคดีหลักมันก็เลย ดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยให้การช่วยเหลือจำเลยให้ได้รับโทษน้อยลงหรือเปล่า DSI ก็เลยต้องรับไม้ต่อเพื่อมาทำแต่วันนี้ผมฟังอาจารย์โต้งให้ความเห็นในเรื่องนี้ และ ผมว่ามันสำคัญ มากๆว่าทำไมและทำไมถึงไม่ทำเองนะครับคือผมนั่งฟังมาถึงคลิปเนี้ยตอนนี้อาจารย์โต้งบอกว่า วิธีการที่จะมาดำเนินการตามหลักวิธีการแล้วเนี่ย การสืบหาพยานและข้อเท็จจริงเนี่ยจริงๆมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปทำเอง แต่ ทำไมเรื่องนี้ในการสืบหาพยานเรื่องซึ่งประเด็นคือมันเป็นพยานสำคัญมันเป็นหลักฐานในพยานมันเป็นหลักฐานและ มันจะเป็นพยานชิ้นเอกอะที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องโทรศัพท์ที่พี่คุณหมอธวัชชัยที่เดินทางไปชิคาโกเองด้วยงบประมาณส่วนตัวเนี่ยผมจะบอกว่า อาจารย์โต้งให้ความเห็นว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ หน้าที่ควรเป็นของเจ้าหน้าที่นะ ตามหลักแล้วเนี่ย เพราะมันเป็นระบุในส่วนของ พยานอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญเนี่ย ปกติประเด็นแล้วเนี่ยงบประมาณตรงเนี้ย มันจะต้องเป็นในการดูแลหรือการไปดำเนินการน่ะต้องเป็นของเจ้าหน้าที่ในส่วนนั้นที่ดูแลอยู่คุณหมอธวัชชัยไม่มีความจำเป็นต้องไปแต่ คุณหมอธวัชชัยให้เหตุผลมาว่าเหตุผลที่อาจารย์ต้องไปเนี่ยเป็นเพราะว่า มันเป็นการแบ่งเบาภาระและอีกอย่างหนึ่งกว่าจะทำหนังสือของงบประมาณเนี่ยกลัวว่ามันจะช้าเกินการ อาจารย์ก็เลยขออาสาไปทำหน้าที่ตรงนั้นเองแต่อาจารย์เองเนี่ย ก็ต้องเสียเวลาเหมือนกันแล้วก็ต้องมีความเสี่ยงเขา อาจารย์ต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่อาจารย์จะไปเองเพราะว่า วัตถุพยานที่มีความสำคัญขนาดนี้มันจะมีความเสี่ยงนะมันมีความเสี่ยงต่อหลายๆหลายๆอย่างแต่อาจารย์ก็ชื่นชมอาจารย์โต้งก็ชื่นชมคุณหมอธวัชชัยว่าโอ้คุณหมอมีความกล้าแล้วก็เสียสละเวลาของตัวเองไปอย่างมากที่ยอมเสียสละตัวเองแล้วก็เสี่ยงภัยที่จะไปในอันเนี้ยเพราะว่าวัตถุพยานอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์พยานที่สำคัญเพราะชี้เป็นชี้ตายในส่วนของคดีได้เลยเพราะว่าถ้ากรณีเป็นมือถือของน้องแตงโมจริงเนี่ยแล้วมันมีภาพอะไรต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะทำให้คดีต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ข้อเท็จจริงก็คืออาจารย์โต้งให้ความเห็นเพราะว่าทำไมอาจารย์โต้งถึงให้ความเห็นตรงนี้ไว้ได้เพราะว่าอาจารย์โต้งก็เป็นหนึ่งในพนักเจ้าหน้าที่ ในอดีตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในชั้นสืบสวนสอบสวนนั่นเองก็เลยรู้ขั้นตอนและวิธีการแบบนี้ว่า ขั้นตอนนี้เนี่ยในการสืบหาพยานตามข้อเท็จจริงไม่ว่าจะต้องเดินทางไปไหนก็ตามงบประมาณต่างๆเนี่ยภาครัฐหรืองบประมาณที่จะต้องเอามาจ่ายในส่วนนี้ภาครัฐจะเป็นคนดูแลและจัดการเองแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ได้จัดการและไม่ได้ทำเรื่องนี้แทนคุณหมอก็เป็นเพราะว่าพี่หมอขออาสาเพราะว่าจะได้แบ่งเบากว่าจะทำเรื่องของงบประมาณไปกว่าจะตกลงกว่าจะสรุปงบประมาณเนี่ยมันใช้เวลานาน พี่หมอก็เลยอาสาไปเองอันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยแต่ประเด็นคือแค่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงแต่พี่หมอก็ยอมครับเพื่อต้องการคืนความเป็นธรรมแล้วต้องการหลักฐานในพยานหลักฐานที่เป็นทางดิจิตอลในคดีเนี่ยสำคัญ แต่สำคัญในหลายๆประเด็นแต่ประเด็นนี้ผมแค่อยากบอกว่า เรื่องนี้ มันควรเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ แต่ เหตุที่มันไม่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เพราะพี่หมอขออาสาเสียสละไป งบประมาณส่วนนี้จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่จะต้องเดินทางไปเอาเองนะครับวัตถุพยานอันเนี้ยเพราะบังแจ็คเขาไม่มาแน่ๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ด้วยความสามัคคีและด้วยความมีน้ำใจที่เสียสละของพี่หมอก็เลยพี่หมอก็เลยขอเดินทางไปเองเรื่องนี้ก็เลยพยานหลักฐานสำคัญก็เลยได้มาจากพี่หมอนั่นเองปกติแล้ว อาจารย์โต้บอกว่าควรเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นั่นเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับต่างฝ่ายต่างช่วยทำหน้าที่กันผมว่ามันก็ทำให้งานจบไวขึ้นไม่ต้องรอยืดยาวกว่าจะทำเรื่องเสนอไปกว่างบจะอนุมัติผมเชื่อว่ากินเวลาไปเป็นเดือน2เดือนแล้วงบประมาณมันอาจจะไม่ทันการครับเรื่องราวมันก็จะยืดเยื้อไปไม่ทัน6เดือนที่ดีไอได้ให้ไว้พี่หมอก็เลยขอไปเองเพื่อตัดทอนเวลาตรงนั้นให้สั้นลงจาก1เดือน ก็เหลือแค่2วันก็จบครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในการตามไปเอาวัตถุพยานในคดีนั่นเองก็ ประเด็นนี้ผมอยากให้สื่อให้เห็นถึงตรงนี้แค่นั้นเองว่าหน้าที่ในการไปเอาวัตถุพยานเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เองแต่หน้าที่ในส่วนไหนก็ตอนนี้ส่วนไหนดูแลอยู่ก็ส่วนนั้นแหละครับก็คลิปนี้ผมอยากจะมาสื่อสารในส่วนของ สาระสำคัญในส่วนนี้แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน มิสเตอร์นัโตะสวัสดีครับ